Jag måste ha den här, det blir jättekonstigt. Rånmack. I have to put on winter tire.
เพิ่นจองเวลาเปลี่ยน ล้อรถ winter จ้ะมันต้องเปลี่ยนแล้ว
But it's without steel.
เออ ก็ซอยยกเด้อ พักขึ้นยังนี่จะได้สิซอยยกได้ อันนี้ สิทิ้งออกไป ซอยเพิ่นทิ้งออกแค่นั้นแหละบ่ยกลงไปดอก ช่วยไหม เปลี่ยนประทิน มันต้องเปลี่ยน winter ล้อรถ winter นะจ๊ะบ่ซั้นถูกจับนะจ๊ะทุกคน บ่ซั้นรถอันถนนเป็นน้ำแข็งเรา บ่สามารถที่สิขับรถได้จ้ะมันสิมื่น รถสิไถล แล้วก็เราก็สิถูกจับนำ เพิ่นสิเอาเบาะลงจ้ะเพราะว่าสิเอา ล้อรถเข้า หนักนะหนักมากเลยพ่อ หนักมาก
What's that? It's heavy one.
หนักอีหลีจ้ะ ก็คือล้อที่สิเปลี่ยนนี่จ้ะ ก็คือเอาไปฝากไว้ตรงที่ เอา เราจ่ายเป็นปีหนึ่งจ่ายสองรอบ ก็คือเปลี่ยนล้อธรรมดาแล้วก็เปลี่ยนล้อ winter ปีหนึ่งจ่ายสองรอบแล้วก็ฝากล้อไว้ที่ บริษัทเขานำ
ได้ ได้เอ
ได้เอ
ผมดีใจ ก๋วยเตี๋ยวอันนี้จานของบักอึ
ของบักอื้อ
แมทปิดไฟเลยครับ
โอเค
ลวกหมู วันนี้แม่น่ารักมาก แม่น่ารักทุกวัน แต่ว่าวันนี้น่ารักมากทำน้ำซุปให้ไอ้หยอง ว่า
ทำน้ำซุปให้อาหยอง
ก๋วยเตี๋ยว
ทำซุปก๋วยเตี๋ยว
ซุปก๋วยเตี๋ยว มาพร้อมเป็นหวัด
เป็นหวัด อืม
ของ ก็ได้
จะเอาลูกชิ้นขึ้น
เอาลูกชิ้นขึ้นผมทำได้ เอาลูกชิ้นหมูขึ้น ต้องช่วยบักอึ แต่ว่าจริงๆผมไม่ช่วย <laughs> นี่นิดหน่อยเอง
ตัวเองก็ทำการบ้านจะมาช่วยแม่ทำไมแล้ว
เพราะว่า
แม่ทำเอง
แม่ทำงานหนัก
แม่ทำเองได้
แต่ว่าไม่อยากให้แม่ทำเองได้
ไม่อยากให้แม่ทำเองได้ <laughs> อยากช่วยเหรอ
ค่ะ
เออ อยากช่วยก็ช่วยเด้จะได้เรียนรู้
อือฮึ ลูกชิ้นหมูอยู่ตรงนี้มันใหญ่มาก <laughs> แล้วก็ตรงนี้มันเล็กดูด้วยนี่
มันหดเหรอ
ด้วยนี่
เออเอามาสิ
ไม่ต้องถือแม่
ตื่นได้
ไม่
อืมน้องมาพอดี
อย่างนี้ทุกคน
ว้าว เยอะแยะเลย เจี๊ยบ เอาเยอะเอาน้อยเส้นเอ้ยแม่
เอาเยอะ
พอไหมนี่เอาอีกปะ
เอาอีกนิดนิดนิดหน่อย
แค่ไหน
แค่นี้ครับ ขอบคุณครับพี่ลีเดอร์ทุกคนจะปรุงเครื่อง
โอ้เครื่อง
ครับ แต่ว่ามีอะไร มีกระเทียมเจียว
อืม
มีน้ำปลา
อืม
มีผักชีกับต้นหอม
ผักชีต้นหอม
ผักชีต้นหอม มีถั่ว
ถั่วป่น
ครับ
ถั่วป่น
พริกป่น
อืม
หมูสด ลูกชิ้นหมู น้ำตาล
น้ำตาลทรายแดง
ก็มันน้ำตาลเหมือนกันลูกเอาพูด
อันนี้เป็น น้ำส้มใส่พริก
น้ำส้มใส่พริก
แล้วก็ พริกไทย
เออพริกไทยด้วยโอเคเป็นก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะตามที่บอก
อันนี้เป็นผักบุ้ง
เป็น ผักบุ้งลวกจ้ะทุกคน
ลวก ต้มลวกนึ่งก็ได้
แมทธิวขอเยอะๆแต่ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวมันหมด
ไม่ใช่เดี๋ยวก็แบ่งให้ทุกคนก่อน
อือฮึ
แล้วก็ resten till mig.
พ่อไม่ชอบเอาแค่นี้พ่อ
It's okay.
เอาอีกไหม
It's okay.
พ่อเอาแค่นี้ถั่วงอกอีแม่เอาเยอะเหมือนกันชอบผักบุ้ง
Och resten till mig.
โอ้แบ่งอันยองอะเขียบ
Nej, det där är min.
Han kan ta Men det där gillade jag.
นี่แล้วก็มี
ถั่วงอก
ถั่วงอกดิบอะจ้ะ
ถั่วงอกดิบ
ใช่ถั่วงอกเราจะลวกก็ได้เราจะกินสด ก็ได้ครับ
Can take it more.
อันนี้แหละพ่อ
ถั่วงอกอร่อยดี
Thank you.
แล้วก็ให้บักอึ
บักอึ
วันนี้แม่มีหัวไชเท้าบ่
แม่ไม่มีจ้ะ
ไม่จะเอาอีกด้วยไหม
บ่มี
เอาไหนครับ
ไม่จะเอาอีก
เอาถั่วงอกเหรอครับ
ครับ
บ่คิดว่าต้องเอาอีกนิดหนึ่งด้วย
ขอบคุณครับอีเม
ขอบคุณอีหลี
เดี๋ยวค่อยเอาใส่ตอนเรากินครับทุกคน
ครับ โอเคทุกคน ปรุงเครื่องเลย
อยากใส่อะไรก็ใส่ครับ
ลูกชิ้นหมูเอา4ลูก
เหรอเอาแค่นั้นจริงๆเหรอ
ครับ แล้วก็หมูสดจะใส่ตรงนี้
ใส่ตรงไหนก็ใส่ครับ
มันทำให้
สวยๆก็พอครับ
สวย
คักแน่จะเป็นจัดจานเพิ่น
โอ้
1 กิโลครับ
yes ครับ
<laughs>
แล้วก็ใส่
เดี๋ยวให้พ่อก่อนครับ เอาเลยพ่อเอาเท่าไหร่ก็เอา
หมูสด Yeah. Yeah. Great.
เอาพ่อเอา
Oi. I take ลูกชิ้นหมู There's really small this time, so I think I take hot.
โอ้โหวันนี้เอาหก <laughs> เอาแค่นั้นก่อนพอ
Privatphone มีโฟนมีเลยเนาะมันครับทุกคนเอาเลย
บนเขาเก่งยองเอ้ย
เฮ้ย vad hände där då?
Bara kött.
1, 2, 3, 4, 5. หมูสด อร่อยดี
หมูสด1 กิโลอะยองเอา
อย่างนี้ทุกคนเอาอีกหนึ่งสิ ต้องคิดว่าอย่างนี้พอใช่ไหม
คิดว่าครับ
หรือว่าให้แม่บอกครับ
ไม่เอากี่ลูก
ค่ะ
สามหมู หมูสด เซฟ
เอาหนึ่งก็ได้
น้ำตาล ja.
แล้วแต่ครับป๊าป๊า
En vänta lite. Peanuts.
อืม
Samma sak.
ครับ
Inte chili. Bra sup.
กระเทียมเจียวไม่เอาครับ
What?
เทียมเจียว
Bra här.
Nu ska vi.
อืม ชอบกระเทียมเจียว
Hurry up, hurry up.
พริกไทยอ่ะพ่อ อืม
Trustful. Jag vill ha mat nu.
Ja, det är sant.
ไม่เป็นไร ครับใส่ไป
Det är väldigt sant.
พูดถึงอะนะ
Nej!
หยอง
อะไร
ยอง ทำอะไรยอง พริกป่นใส่อยู่ โอ้ โอเคหน่อย
โอ้สามขีดตาแมวอีกแล้วพริกป่นนั่นเฮ้ยบ่เห็นหอดสี
สับกีตา แมว
สีมันบ่มีเลยหั่นน่ะเฮ้ยคักแน่
จะใส่อีก
มันคือคนงี่เง่า
อเล็กไม่กิน เยอะ
เยอะมันไม่อร่อย
อะไรคือเยอะแม่อร่อย
อย่างนี้
พริกป่น
โอ้ พริกไทย
ใส่ผงปาปริก้าด้วย มันจะมีสีแดง ทำแล้วสิทุกคนน้ำตาลโอ้โห
Är dina hår?
พริกป่น
Ja,
ขี้ตาแมวอีกแล้ว
อย่างงี้
jag har grejer här så kan
ขี้ตาเล็กไงล่ะบ่แม่นขี้ตาแมวหรอก
ถั่วป่น
ชอบใช่ไหมถั่วป่นพอใส่สองช้อนนะ
อันนี้
ดีๆครับอย่าให้มันหกครับลูก
อืม อันนี้ต้องเอาด้วย พอแล้ว แล้วก็พริกป่นนี่พริกไทยนะ
อะไรพริกป่นพริกไทยขาว
พริกไทยขาว อย่างนี้ทุกคน
เถียงกันดี ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน
ปรุงเครื่อง
กว่าจะได้กินเนาะกะสี่คนกะสีซ่าเนี่ยจ้าเพราะว่าปรุงเองเนาะ
ครับ อือฮึ
โอเค ตักน้ำซุปจ้า
ครับอังยองเอาก่อน
เอาเลย
เพราะว่า ประมาณวันนี้ก่อน ใส่ลงไป อย่างนี้ทุกคน เนี่ย Ha min hand.
Mycket dumma ord kommer vi sen.
Nej, sluta, du ska inte säga någonting. Perio. Finished.
บูม
กินหมดไหมครับลูกคิดว่านี่
กินหมด
กินแล้วก็นอนนี่อืดเลยนะครับ
เรากินไอติมได้
โอ้โหกินไอติมอีกเหรอ
เพราะว่าผมชอบกิน
เหรอ
ผมชอบกิน
Speed and
อันนี้ปะปะ
Yeah.
พอเหรอ
That is. No.
ก๋วยเตี๋ยวอันนี้จานของบักอึ
ของบักอึ
แมทปิดไฟเลยครับ
โอเค ของ บักอึ
ขอบคุณครับ โอ้
สวัสดีสุภูสุขอนสบายไหมผมสบายดีบักเขียบมาอีกแล้ว
สวัสดีครับทุกคนอาบักยองบาอีกแล้ว ครับ
Maxida is here today again.
ทักทายทุกคนนะจ๊ะกินข้าวแลงมื้อนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูหมูสดนะจ๊ะทุกคน จ้า
I'm not finished speaking.
โอเค varsågod
I'm not finished speaking yet.
แม่ไม่ได้บอกบักอึ
What
No, I just don't say anymore. I just joke.
อ้าว
Oh.
ปักหยอง <laughs> โอเค
กินเลย
โอเคกินข้าวกันจ้ากินก๋วยเตี๋ยวเด้อห่อนๆเด้อจ้ามื้อนี้
ห่อนห่อน
ขนาด
Den står på sidan.
ห่อนห่อน ดูแอบให้แต่อารมณ์มา
หู
มันเย็น
หูเย็น
ต้องใส่อย่างนี้ ครับมิดเลย
เอา
ไม่โฟกัส
เอ้ย ตัวใส่พริกป่นเยอะมันสีแดง
ไม่ครับเป็นน้ำซุปครับอันนั้นหยองเอ้ย นี่คักเน่ได้อนี่เพิ่นนี่ คักเน่จ้ะ
ครับ โอ้ได้ฉันแค่นิดนึง
โอ้เส้นครึ่งกิโลเนี่ยอะหยอง
ดู อ ร่อยดี
เอาผ้ากันไปใส่ละ
Super.
ซุปอร่อยอ่ะพ่อซุปอร่อยก็กิน ใครจะเอา ถั่วงอกก็อยู่เนี่ย
เอามาเอาที่หลัง
แต่กินให้หมดก่อนนะครับลูก
บูมจบ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวกับส้นกันเนาะ <laughs> คักเน่จ้ะ
อืม
อ๋อลูกชิ้น
ลูกชิ้นอร่อยป่ะพ่อ
คิดถึง ก๋วยเตี๋ยว
อืมคิดถึงอีหลี
คิดถึงก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวนี้เรากินอาทิตย์ละครั้งเลยแมทธิวบอกว่าทำไมวันศุกร์ถึงไม่กินก๋วยเตี๋ยว ก็บอกว่าวันนี้แม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำให้อเล็กด้วยเพราะว่าอเล็กเป็นหวัดอยากให้สดร้อน
อือฮึ
Spring
โอ้โหเพิ่น ป้าเพิ่นมักอันต้นหอมนะจ๊ะ
แล้วก็วันนี้มีผักบุ้ง
มีผักบุ้งด้วยใช่
พริกป่น
เกียบ สัมขีดตาแมวมือสั่นน่ะนะ โอ้ยสีใส่พริกแต่ละเทือมือสั่นฮะนะ คัก แน่
Kommer bli fett mat.
Va? Jag är thai. Jag kan äta vad som helst.
Jag tror inte det. Du ska gråta efter du sätter i.
Är det här för mycket?
Ja.
Va?
Ja.
อือฮึ
Nej. Nej.
อืม
Nej.
<laughs> คักแน่
ต้องใส่ซุปอีก
โอ้โหป้าปา หิวเข่าวบ่มื้อนี้ <laughs> หิวอ่ะ ดูทุกคน ถั่วอีแม่
ฮิฮิ
โอ้เป็นตาแซ่บหลายขนาด
เป็นตาแซ่บสิ แต่ว่าใครอยู่ตรงนี้ บักอือ
<laughs> เอออยู่นี่เลยจ้ะ
อือฮึ
เดี๋ยวขอค้นจากเขาก่อน
ครับ
ค้นให้เขาเครื่องปรุงก่อนจ้ะ
อือฮึ
ก็น่ากินอยู่ได้ล่ะ
ครับ
หันละ ทักทายกันเด้อทุกคนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่ <laughs> ซิมก่อน เอาอหยังเนาะ โอ้ยบ่เอาดอก
แซ่บบ่
Det är jag som frågar.
สับแล้ว
แซ่บบ่แม่
สับอยู่
อือฮึ
ทำไมน้องถามไม่ได้
ว่าผมถือกล้อง
อ๋อผมถือกล้องผมจะพากเหรอ
อือฮึ
คักแน่จ้ะ
Så jag fiskpinnar efter. Fiskepinne. Airfryer.
พี่น้องเพิ่นเฮ็ดอันอเล็กนะจ๊ะ มื้อวานมื้อก่อนนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดการบ้านดึกนะจ๊ะทุกคนแล้วทีนี้เพิ่นหิวข้าว เพิ่นเฮ็ดเฟรนช์ฟรายได้บ่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอันอีหยังนะ
Fiskpinne, fish sticks.
เออ เออ ได้บ่ในหม้ออบลมร้อนน่ะจ้ะข่อยว่าไปเฮ็ดกินทั่วสิ3 ทุ่มพอแห้งพี่น้อง <laughs> อเล็กมาเปิดหม้ออบลมร้อนเพิ่นเฮ็ดกินแหมพี่น้องโอ้ยคักแน่สิ 3 ทุ่มพอแห้ง
What? อร่อยดี
เออ
แต่ว่าตอนนี้ผมกินหมด ผมกินหมด
อืม
ไม่มีอีก
มีเฟรนช์ฟรายไม่ใช่เหรอ
ครับมีเฟรนช์ฟราย
อยากกินอีกหรือเปล่า
ครับ ต้องซื้อ
อืมลืมแคบหมู
ลืมแคบหมูแฮมสเตอร์แคบหมูที่ไหนมา
Jag hämtar kattmat.
แซ่บบ่อึ
เอาแคบหมูมาป่ะ ป๊าป๊ากินจะหมดแล้วอ่ะ
Så.
I don't eat anything of this. I not try it yet. Can I try today?
ไอไม่ได้ว่าแคบหมู เออถุงนั้นแหละ เอาทาเอ็นกิน เดี๋ยวเราคนหลีบกัน
Oh.
แคบหมู
อันนี้ห่อใหม่
Enda chipspåsen som inte har luft.
พ่อจะเอาก่อน
Så den överlever man inte på.
อะ
อันนี้ eneste chipspåse ikke har luft.
Den har visst luft.
Mm. En hel näve, man tar liksom en i taget.
แบ่งสมบัติกันก่อน
Bengt Sombat.
No. No. Nej.
กิน สับป๊าป๊า
Vi måste vi har.
ทำอาทีหลังได้
เออเอาทุกคน
Kan jag ställa?
กินต่อจ้ะ
Det räcker. Oh, vart är min? Här är min.
กินเลยกินเลย Får ikke tenke på.
I think you mot
แซ่บบ่เคียบ
Bara pekเลย
บ่เผ็ดเลย เอาอีก บ่
Kan spisa vad som helst.
เอาอีกบ่พริกน่ะ
Nej, det är mycket.
จริง
Mhm.
ผู้ก่อกวนกวนคนอื่นไปทั่ว กวนพ่อกวนแม่กวนน้อง ความสุขของอาหยอง เห็นไหม
Wow!
Jag har det här.
ทำหน้าหรอ ทำหน้าหรอ ทำหน้าลิง หน้าลิง จมูกบานโอ้ยคักแน่ได้ทุกอย่างโอ้โหเบิ่งถ้วย โอ้ยหมดเลยเนาะ
ครับ
นมหนึ่งแก้ว โอ้โหอิ่มบ่
ครับ
โอ้โหอีหลี
รู้ไหมทุกคน ผมสอบ วิชา history แล้วผม
วิชาไอ้นี่ประวัติศาสตร์
ครับแล้วก็ผมได้ A
ได้ A
ผมดีใจมาก
เขียนไปกี่หน้า
ค่ะ
เขียนห้าหน้า 5A ด้วยห้ากระดาษ A ตาย ได้อะไรนะ
ได้ A
โอ้โห
ได้50คะแนนได้ผมได้
ทั้งหมด50คะแนน
ผมได้46
ได้46ก็เลยได้ A
เหลืออีก4ถ้าผมได้
ถ้าผมได้50
ครับแต่ว่าถ้าผมได้ 46แต่ว่าถ้าผมได้42ผมได้ B
โอ้ถ้าได้42คะแนนผมได้ B ถ้าสมมติว่าได้50อ่ะได้ A บวก
ครับได้มาได้ A
ได้ A แต่ไม่ได้ A บวกโอเค
ผมได้ A
50คะแนนเพิ่นได้46จ้ะก็โอเคของเพิ่นอยู่วิชาประวัติศาสตร์ของเพิ่นเขียนอยู่หากระดาษพี่น้องเอ้ย เออดีแล้วเก่งแล้วโอเคจ้ะทุกคนจ้ามื้อนี้ก็อาหารค่ำเนาะจ้ะกะมาค่ำอีหลีเนาะจ้ะทุกคนจ้าพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าด้วยจ้ามื้อนี้สำบายดีสวัสดีขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบเนาะจ้ะนั่นล่ะบ๊ายบายจ้าทุกคน
ผมครับบ๊ายบาย
เออฝรั่งกินเมิดก้อนหมูจ้ะนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย